สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับพี่น้องมื้อนี้พาลูกค้ามา เที่ยวสวนนงนุชครับพี่น้อง ผมพาลูกค้ามาเด้อครับ <laughs> บ่ได้เข้าไปเที่ยวนำลูกค้าดอกลูกค้าว่าไปนำบ่ว่าซั่นเนี่ยครับ มิสเตอร์ลุยส์ <laughs> มิสเตอร์ลุยส์จากสหรัฐอเมริกาครับพี่น้อง ผมพาเพิ่นไปเที่ยวซื้อบัตรพาเพิ่นไปซื้อบัตรแล้วบัดนี้ก็เข้าไปส่งเพิ่นครับพี่น้องเข้าไปส่งลูกค้าส่งขึ้นรถนี่แหละครับเที่ยวในสวนนงนุชพี่น้อง ลูกค้าสิขึ้นรถเนาะลูกค้าสิขึ้นรถแล้วไปไปเที่ยวรอบสวนนงนุชล่ะครับ ตามทัวร์ทัวร์รถเนาะครับเนาะตามเวลาทัวร์ ทัวร์หาโมงหาโมงครึ่งนะครับอันนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นรถไปแล้วครับ ทัวร์กะดีเฮากะดีผ่านเข้าไปในนั่นครับกะดีมีอืมเห็นช้างบ่ครับสวยงามเนาะ เนี่ยให้ลูกค้าเอาบัตรให้เพิ่นเบิ่งครับเนี่ย แล้วก็บัดนี้เฮาก็เฮาก็ไปส่งแล้วเฮาก็ออกมาครับพี่น้องเมื่อกี้ก็ผ่านช้างผ่านหยังหลายอย่างครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งช้างอีกครับพี่น้อง นะครับเนาะช้าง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  <laughs> ช้างอยู่ในนี่อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องโอ้มีแต่โตอ้วนเนาะ ในสวนนงนุชนี่ครับ ก็อยู่ในจังหวัด <laughs> ในจังหวัดชลบุรีนี่แหละครับสวนนงนุช อยู่ในส่วนของพัทยาครับเนาะออกมาทางสัตหีบพี่ละครับ กามพาพี่น้องมองมาเห็นพระพุทธรูปสวยงามครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเนาะพิพิธภัณฑ์สวยงามบ่ครับ บ่รู้ว่าเป็นของสมัยใดแต่ว่าเบิ่งแล้ว ก็สมัย ดึกดำบรรพ์คือกันล่ะครับสมัยโบราณพุ่นล่ะครับเนาะสวยงามครับ เนี่ยครับก็สิมีให้ขี่ช้างพร้อมครับอันนี้อยู่ตั้งอยู่ข้างหน้าเด้อครับเด้อข้างหน้าทางเข้าแล้วครับเขาไปส่งลูกค้าแล้วครับเขาไปส่งขึ้นรถแล้วผมก็ได้มีโอกาส บันทึกวิดีโอเนาะครับเนาะนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งจีนทั้งต่างชาติ <laughs> ต่างชาติกับจีนกันเดียวกันนะครับเนาะ นะครับช้างเนาะ ผู้ใดอยากขี่ช้างก็ขี่ได้ครับเนาะ กติพาพี่น้องก่อนสิออกจากสวนนงนุชเนาะครับเนาะ กติพาพี่น้องไปเบิ่งสวนตะบองเพชรครับ เพิ่นเขียนว่าตะบองเพชรสวยงามครับพี่น้องอันนี้ก็ทางเข้าสวนหนึ่งต่างหาก ผมก็บ่รู้ว่าข้างในสวยงามขนาดไหนแต่ว่านี่แหละครับเบิ่งช้างไปก่อนเนาะ เอาช้าง <laughs> เอาช้าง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 มาฝากพี่น้องเนี่ยครับเป็นพระธาตุครับ พระธาตุของ พุทธคุณนะครับพระเกจิดังสมัย โบราณเนาะครับเนาะตามที่เป็นพระธาตุละอ่านเบิ่งแล้วครับ มาประดิษฐานมาไว้อยู่ในสวนนงนุชครับ เบิ่งช้างเด้อพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ป๊าด พุ่นน่ะ อุดมสมบูรณ์ตัวใหญ่อันนี้ผมก็ได้เข้าไปถ่ายรูปกับช้างครับ ก็ให้รางวัลช้างเนาะครับเนาะเป็นอาจสิซื้อกล้วยก็ได้หรือว่าให้เป็น เอาเงินนะครับใส่ให้มือช้างนะครับ <laughs> นี่ครับ ถ่ายรูปได้เลยครับผู้ใดอยากถ่ายรูปถ่ายหยังก็ถ่ายได้ครับ เนี่ยครับผมก็ที่เข้าไปถ่ายรูป อันช้างจังใดจังมาเอามือเอามือคุ้มหัวผมเมียพี่น้องผมตื่นหมดเมียผมตกใจหมดเมียผมเข้าไปถ่ายรูปนำช้าง <laughs> เนี่ยครับเอาพี่น้อง ถ่ายถ่ายถ่ายฟรีก็ได้ครับแต่ว่าเฮาก็มีน้ำใจให้อาหารช้างนำล่ะครับเนาะมึงเนี่ยเอามือมางุ้มหัวผมผมละตื่นมาพี่น้องเกิดมาบ่เคยได้เอาช้างมาถ่ายรูปกับช้างจักเที่ยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเพิ่นถ่ายให้ครับเบิ่งต้นตะบองเพชรครับพี่น้องนี่ เบิ่งดูครับอันนี้เป็นสวนตะบองเพชรเนาะครับเนาะ ตอนแรกเขาว่าเป็นต้นว่าคอยนึกว่าเป็นต้นผักกะหล่ำหัวน้อยๆไหมครับ เขาเลยเข้าไปถ่ายรูปไปใกล้นี่ครับนงนุชกับสวนตะบองเพชร ล้วนๆเลยครับน้ำนี่โอ้โหจะไปไกลเลยพี่น้อง เขาจะบอกว่าแท่ง แท่งหลังเขายังเจ็บเลยครับพี่น้องก็มีต่างชาติแล้วก็มีคนไทยแล้วก็มี แหละครับผู้ที่สนใจนักเด็กน้อยนักเรียนนักศึกษาเขามาเที่ยวหมดครับมื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะครับเนาะวันหยุดนักท่องเที่ยวสิหลายครับนี่ขณะที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็นักท่องเที่ยวทั้งอินเดียนะครับเนาะ ทั้งชาวไทยทั้งจีนทั้งฝรั่งทั้ง มีทัวร์ครับมาเที่ยวกันครับมื้อนี้ครับเป็นวันหยุดพร้อมครับขอบคุณหลายๆครับที่รับชมเนาะครับเนาะเอาซ้ำนี่แหละครับเพราะว่าบ่ได้เข้าไปเที่ยวข้างในน้ำเพิ่นครับแค่นี้ครับ